2 6
เข้าใจบ่
4 2 6
ที่นี่ก็คือยังล่างซองตัวอีพอ ก็ขอทำเวลาให้ลูกเต่าเราลานเมืองเนี่ยอีพอ
ยิงเนาะ
จะปวดจะพายอันกวาดอันเจ้าเด้อบันแน่จะบันดลบันดาลนั้น
ให้ลูกหลานถูกสามตัวตรงเด้อ
เจ้าเจ็ดไก่บืนเจ็ดเจ็ดเชี่ยวไก่บืนเชี่ยวเด้อ
กันเจ้าจะปัจมาเมืองแล้ว
สาธุสาแล้วก็สาคืน
ขอโทษขออภัยเด้อ เจ้าปะดิ้ง อย่าตื่นซาเด้อ้
เอ ย
แม่กระดิ่ง
จะไม่จัดเสียเอ้ยเจ้าเจ็ดกับบืนเจ็ดเจ้าเชี่ยวกับบืนเชี่ยวเลยเด้อ ถูก
นำมา บันดลบันดาลนำมาซอยเดียลูกศิษย์ลูกหา ถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีอยู่ในสถานที่หม่องนี้หรือว่าอยู่ในบ้านนี้ก็ดี ขอให้คุณครูบาอาจารย์มา ซอย คิดพิจารณาซอยเหลือ ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์จงมา ปกปักรักษามาคิดพิจารณาซอยเหลือให้ผู้ขาเบิ่ง ที่นี่ก็ดี ที่ผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาลบมากวนบ่ได้มาข่มเหงเสียงลายแนวใดก็คือบ่ได้มาอวด โอ้ความเก่งแม้แต่อย่างใดก็ดีผู้ว่าแต่สิเป็นพร้อมทั้งเทวดาฟ้าดินก็ดีหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณี โอ้ยนอนพอเอ้ยที่จังว่ากันเพิ่นก็ยังได้เล็กๆน้อยๆ เอาบ่ว่าสิเป็นความที่เจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีผู้รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี ถ้าหากว่าสิ่งใดที่ลูกเต่าเราลาน ได้เหตุผิดพลาดไปหรือว่าล่วงเกินไปสิ่งใดก็ดีคือขอโทษขออภัย กับลูกศิษย์ลูกหาท่านอยากจะทราบว่าในสถานที่ที่นี้จะเป็นจริงหรือไม่จงขอนิมนต์ท่าน นำเข้ามานาสู่ในดวงจิตและดวงใจในองค์พระสัมมาสัมพุทโธเพราะว่าจะอยู่ไกลก็ดี ยะยะยะติตังเยเยเย ยะ เย ยะสะนัง เย
2 6แม่นบ่อาจารย์
เข้าใจบ่
426แม่นบ่อาจารย์
นี่
4 2 6
ที่นี่ก็คือยังล่างซองตัวอีพอ ก็ขอทำเวลาให้ลูกเต่าเราลานเมืองในอีพอ
6 2 4 4 2บ่
42
42บ่
หรือ7
42ครับ แม่นบ่อาจารย์
นี่สี่บ่
4ครับ
นี่สอง
2ครับ
น่าเพิ่นบอกว่างวดนี้เฮ็ดจังไดจะต้องเอามาให้เพิ่นให้ได้อยู่ได้กินเด้อ เพิ่นบอกว่าบ่ได้ขออิหยังนำมากมาย น่าอยากกินของหวาน กับเหล้าเด้อน้ำแดงๆเพิ่นได้จังสิกิน40บ่เอาเด้
เหล่าสี
น่าอยากกินน้ำแดง
เหล่าสี
น่าเอามาให้เพิ่นนี่เด้อจะกลมเบิ่ง
อืม
งวดนี้เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็อยู่เฉยๆไปเฮ็ดจังไดก็ได้อีกอยู่ดอก
ครับ
น่าซื้อเอาให้ได้เด้อ
ครับ
เบิ่งแน่บ่ มีหยังบ่
มีหยังถามบ่เอ้ยถามบางยายถ้าอยากถาม
ก็ให้เพิ่นยังให้หมู่เจ้าไปแล้วเด้
เขียนให้
น่าเพิ่นก็บอกหมู่เจ้าไปแล้วเข้าใจบ่
บอกเข้าใจครับ
ถ้าบ่เข้าใจอ่านบ่ได้แปลบ่ออกก็เอาสมุดมาอาจารย์นะสมุดมา
คืองูนั่นล่ะ งูเอาบ่ได้คือว่างหันนั่นล่ะ
ข้าพเจ้าขอนิมนต์ บ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีก็จง ทีนี้ยังสองตัวลางมังอีพอ
ครับ อันนี้ยัง25บอกจ้ะ25
ชื่อว่าเนี่ยพอเพิ่นบอกว่า24แต่ เจ้าแม่เพิ่นบอกว่าโอ้ยมันสิออก25เพิ่นวางซั่น
ครับ
เด้อ
ครับ
ซื้อน้ำเพิ่นเบิ่งแน่25เพิ่นว่าเสียเพิ่นเบิ่งแน่
ครับผม
น่าพ่อเพิ่นได้กินน้ำเคี่ยวหมากน้ำแน่เพิ่นวางซั่น
ครับ ครับ
462เด้
ครับ
อยู่นี่เพิ่นบอกว่า 462ก็ระวังเอาให้ดีเนี่ยเด้อ
ครับ ครับ
บ่ว่าสิเป็นความเพิ่งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็ถืออีกอยู่ดอก
ครับ
น่าแต่เพิ่นสิขอกินน้ำกลมหนึ่งเด้อ น่าเอาน้ำแดงๆมาให้เพิ่นเด้อเพิ่นขอกินกลมหนึ่ง
เด้อเราปีเด้อนะ
เพิ่นบอกว่าออกพรรษาแล้วเพิ่นสิขอกินเบิ่งแหน่จักหน่อย
ครับ
น่าก็บ่เคยจักเที่ยแต่ว่าคิดอยากว่าซั่นเด้
ครับ
นางวดวังหนึ่งเพิ่นบอกว่าล่องใจหมู่เจ้าท่านนี่
โอ้ย
น่าหมู่เจ้าโง่นี่ น่าหมู่เจ้าโง่โพด
โง่แล้วให้จังไดก็เอาจังสั่นแล้ว
น่าจับพลิกละหน้ามือขึ้นกับแมนเพิ่นวางซั่น ที่นี่เพิ่นบอกว่าให้ตรงๆบ่ต้องไปเปลี่ยนไปหยังมันดอกเพิ่นวางซั่นเด้อ
ครับครับ เข้าใจอยู่เฮ็ดให้มัน
สาธุ
ก็จง
ให้มันแล้วก่อนให้
สาธุสาธุ
นิมนต์
จบก่อน
ที่นี่ก็คือสิบ่มีหยังนี้
ให้มันแล้วก่อนห่วยยิ่งยากก็ได้อยู่บ้านใกล้ๆแล้วเอาไปแจกกันน่ะ
บ่มีหยังสิตอบแทนหมู่เจ้าบ่มีหยังสิฝากสิตอนหมู่เจ้าเด้อก็คงสิมีแค่นั้นเอง
ให้อยู่ ให้หมดนั่นแหละ ตาเจ้าฟ้าเว้ย
จงขอนิมนต์ ก็ขอ
ต้องได้กินได้อยาก
เอาขอให้มันเป็นจริงให้กินอีกคือเก่า น่าสิให้ฮอดสองกลมพุ่นละเพิ่นวางสั่นขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา อย่าตัวอย่าต้มให้เพิ่นเสียเงินเสียทอง เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็ได้กินแท้เพิ่นว่าสั่น
ครับ
462เพิ่นว่าเด้อ
ครับ
462
462 กับ 25 นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ
ให้กินอีกคือเก่า น่าสิให้ฮอดสองกลมพุ่นละเพิ่นวางสั่นขอให้มันเป็นจริงขึ้นมา อย่าตัวอย่าต้มให้เพิ่นเสียเงินเสียทอง เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็ได้กินแท้เพิ่นว่าซั่น
ครับ
462เพิ่นว่าเด้อ
ครับ
462
462 กับ 25 นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ
หนูเขียนให้รุ่นไปคือกันนั่นแหละ ยิ้มเขียนหลายๆมันเมื่อย ของหวานไปคือเก่าแหละ เปิดปีดนั่นแหละ สั่ง อ๋อ เนาะ เออฟังได้เป็นหยังเออ
ยะยะยะอิตังเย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 ยะ เย ยะสะนัง เย
2 6แม่นบอกอาจารย์
เข้าใจบ่
426แม่นบอกอาจารย์
นี่
4 2 6
ที่นี่ก็คือยังล่างซองตัวอีพอ ก็ขอทำเวลาให้ลูกเต่าเราลานเมืองแนอีพอ
6 2 4 4 2บ่
42
4 2บ่
หรือ7
4 2ครับ แม่นบ่อาจารย์
มีสี่บ่
4ครับ
สอง
2ครับ
น่าเพิ่นบอกว่างวดนี้เฮ็ดจังไดก็ต้องเอามาให้เพิ่นให้ได้อยู่ได้กินเด้อ เพิ่นบอกว่าบ่ได้ขออิหยังนำมากมาย น่าอยากกินของหวาน กับเหล้าเด้อน้ำแดงๆเพิ่นได้จังสิกิน40บ่เอาเด้
เหล่าสี
น่าอยากกินน้ำแดง
เหล่าสี
น่าเอามาให้เพิ่นนี่เด้อจะกลมเบิ่ง
อืม
งวดนี้เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็อยู่เฉยๆไปเฮ็ดจังไดก็ได้อีกอยู่ดอก
ครับ
น่าซื้อเอาให้ได้เด้อ
ครับ
เบิ่งแน่บ่ มีหยังบ่
มีหยังถามบ่เอ้ยถามเบิ่งยายอยากถาม
ก็ให้เพิ่นยังให้หมู่เจ้าไปแล้วเด้
เขียนให้
น่าเพิ่นก็บอกหมู่เจ้าไปแล้วเข้าใจบ่
บ่เข้าใจครับ
ถ้าบ่เข้าใจอ่านบ่ได้แปลบ่ออกก็เอาสมุดมาอาจารย์นะสมุดมา
งูนั่นล่ะ งูเอาบ่ได้คือว่าหันนั่นล่ะ
ข้าพเจ้าขอนิมนต์ บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดีก็จง ทีนี้ยังสองตัวลางมันมีพอ
ครับ อันนี้ยัง25บอกจ้ะ25
คือว่าเนี่ยพอเพิ่นบอกว่า24แต่ เจ้าแม่เพิ่นบอกว่าโอ้ยมันสิออก25เพิ่นวางซั่น
ครับ
เด้อ
ครับ
ซื้อน้ำเพิ่นเบิ่งแน่25เพิ่นว่าเสียเพิ่นเบิ่งแน่
ครับผม
น่าพ่อเพิ่นได้กินน้ำเคี่ยวหมากน้ำแน่เพิ่นวางซั่น
ครับ ครับ
462เด้
ครับ
อยู่นี่เพิ่นบอกว่า 462ก็ระวังเอาให้ดีเนี่ยเด้อ
ครับ ครับ
บ่ว่าสิเป็นความเพิ่งเจ้าพ่อก็ดีหรือว่าเจ้าแม่ก็ดีผู้ที่รักษาอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็ถืออีกอยู่ดอก น่าแต่เพิ่นสิขอกินน้ำกลมหนึ่งเด้อ น่าเอาน้ำแดงๆมาให้เพิ่นเด้อเพิ่นขอกินกลมหนึ่ง
เด้อเราคุยเด้อ
เพิ่นบอกว่าออกพรรษาแล้วเพิ่นสิขอกินเบิ่งแหน่จักหน่อย
ครับ
น่าก็บ่เคยจักเที่ยแต่ว่าคิดอยากว่าซั่นเด้